ราคายางวันนี้ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกหก ค่ะ เป็นที่น่าตกใจมากราคาค่อนข้างต่ำนะคะ จะราคาเท่าไหร่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามให้หน่อยจ้า ไปรับชมรับฟังกันเลยกับคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดหน้าหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกหก ราคากิโลกรัมละ สี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ถัดมาเรามาเช็คราคากลางเปิดตลาด ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกหก กันเลย ชนิดยางชนิดที่หนึ่ง ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ ห้าสิบบาทสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางชนิดสุดท้ายได้แก่ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาทค่ะ ก็โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ พี่ๆน้องๆชาวสวนยางราคาถามว่าต่ำไหมก็ค่อนข้างต่ำเนาะเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนๆที่อยู่ที่ ห้าสิบ กว่าบาทสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย